สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะมาเจออีกครั้งในช่วงของการ test
ใช่ครับ
หลังจากที่คราวก่อนเราได้ test ไปแล้วครั้งหนึ่งครับในโปรเจกต์ของสมรรถนะที่เกี่ยวเนื่องกับราคาเขาเรียกของชนิดเดียวกันแต่ราคาต่างกัน สมรรถนะหรือประสิทธิภาพมันจะเท่ากันไหมคราวก่อนคงได้เห็นกันไปแล้วในเรื่องของการเบรกนะครับซึ่งเบรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินสรุปมันเกี่ยวกันจริงนะ
ครับ เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวครับ
ถูกกับแพง
ใช่
เกี่ยวเลย
สมรรถนะเกี่ยวกันจริงครับอย่าง
เกี่ยวกันครับ
dry เนี่ยเขาเรียกว่าตามราคาเลย
ตามราคา
ครับ
ตามราคาเลยแต่ส่วน
เห็นเลย
wet เนี่ยมีพลิกโผ
ครับ
มีพริกโผ
มีมีมีโดดเด่นขึ้นมานะครับ
นะมีพลิกโผบอกได้โอเคพีเอส สาม เนี่ยเด้งขึ้นมา AD08 น้ำไม่ค่อยดี
อ่ะ
ครับ
สักเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่เหมือนที่ได้อธิบายแล้วมันอยู่ที่เป้าหมายการดีไซน์ของยางว่าเอาไปวิ่งแบบไหนอย่างไร
ดีไซน์ละดีไซน์ละ ครับผม
ส่วนยางที่ราคาประหยัดมากๆเทียบกันแล้ว
อ่าฮะ ประสิทธิภาพคงประสิทธิภาพ
มัน
ถ้าเป็นอุบัติเหตุไม่คุ้มเลยจริงๆ
เดิม ใช่
เราไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะมันอยู่ที่การใช้งานเลือกเอาวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราพยายามจะสร้างสถานการณ์เคยไหมครับ
ครับ
เห
ครับ
สมมติเข้าโค้งไปปุ๊บ
วอโค้ง เฮ้ยเหวอ
เฮ้ยเข้าโค้งแล้วแบบเฮ้ย
อ่า
เขาเรียกว่าเหวอโค้ง
เรามาเร็วเกินไปแล้ววันนี้
เร็ว
instructor แบงค์จะเป็นผู้ขับขี่
ครับ
ใช่ครับ
แล้ว
ใหม่จะนั่งข้างครับ
ครับ
พี่ใหม่จะเป็นคนนั่งข้างๆคอยขานว่า
ครับ
speed เท่าไหร่
speed เท่าไหร่
speed เท่าไหร่ครับ
คอนเซ็ปต์เป็นไงวันนี้หลังจากที่เคยเหวอโค้งมาแล้วอ่ะ
คอนเซปต์วันนี้เราจะวิ่งเข้าโค้งมานะครับด้วยความเร็วประมาณเจ็ดสิบ
ครับ
นะครับโดยเรายกคันเร่งนะครับให้ความเร็วตกลงมาเองนะครับ
โอเคครับ
โอเค
โอเค
โค้งรัศมีโค้งเนี่ยจะเป็นยี่สิบห้าเมตร
โอเครัศมี
นะครับเรียกว่า อ่ะยี่สิบห้านะครับ
ยี่ห้าโอเค
ค่อนข้างแคบพอความเร็วตกมาเหลือสักประมาณสี่สิบห้า
ครับ
เราจะเร่งใหม่นะครับ
โอเค
แล้วไปดูว่ามันเริ่มหลุดโค้งที่ความเร็วเท่าไหร่เพื่อดูการเกาะของยางแต่ละยี่ห้อ
อ่ะ
อ๋อการ turn พวงมาลัยอันนี้แบงค์กำลังบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกครับ
ใช่
การควบคุม
ใช่ครับ
หรืออาการการหลุด
หลุดแล้วสามารถค่อยๆ เอากลับมาได้ไหมใช่ไหม
เอากลับมาได้ไหมนะครับ
อ่า
หรือหลุดแล้วหลุดเลย
หลุดแล้วหลุดเลย control ไม่อยู่
อ่า
และเนื่องจากว่าการ test ครั้งนี้นะครับมีการขับขี่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
นะเพื่อไม่ให้ยางแต่ละชนิดที่เราเตรียมไว้ในรถ Toyota Vios ที่เหมือนกันแม็กขนาดเดียวกัน
ลมยางเท่ากัน
ยาง
เท่ากัน
ไซส์เดียวกัน
ครับ
ลมยางเท่ากันเปลี่ยนร้านเดียวกันถ่วงล้อที่เดียวกันซึ่งยางตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าชุดด้วยกันครับ
ยาง ครับ
หนึ่งก็คือราคา ห้าพันห้าสิบ บาทสองก็คือ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทชุดที่สามเป็นราคาแบบกลางๆค่อนถูกนะครับก็คือ
กลางๆเลย
สามพันห้าสิบ บาทส่วนชุดที่สี่ถูก
ถูกครับถือว่า
ถือว่าเป็นยางถูกสองพันสามร้อย
ถูก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สิบ
และชุดสุดท้ายชุดที่ห้า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท แต่ได้ข่าวว่าถ้าเจรจาดีๆ
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ซื้อได้ ตรงนี้เนี่ยบังเอิญโอเคอาจจะมีเรื่องยี่ห้อยางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถือว่าให้เป็นตัวแทนในเรื่องของราคาเป็นหลักนะ
อ้าว
โทษนะครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อ้าวทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไร
เพื่อความยุติธรรมครับ
อ๋อเพื่อความ
เฮ้ย
เราเพื่อความยุติธรรมครับ
ยุติธรรมครับเดี๋ยว เดี๋ยวคนขับเกิด
เห็น
เฮ้ยคุณจะหลอกผมไปไหนปะเนี่ย
จะอินในยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเพราะนั้นเราก็
ฮะ
ปากหายไปไหนอะ
ปิดไปเลย
นี่คือยังไงครับให้ผมปิดปิดตาขับรถ
เดี๋ยวจะพาพาไป
ตาขับรถ
ปิดตาขับรถ
โอเคทุกไม่ใช่ไปเลยพาไปเลยคันไหนก็ได้คันหนึ่งราคาที่เคยอยู่ด้านหน้ากระจกรถก็เอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
นะครับ อ๋อ อ่ะ ทางไหนครับ เห็นอ่าอ่าอ่า
คนขับก็จะไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เราพาขึ้นไปคันไหนนะครับเราก็ติดกล้องรถเรียบร้อยให้ดูอาการเทิร์นพวงมาลัยเดี๋ยวไปดูคันแรกเลยตอนนี้พาไปที่ยางราคาถูกแต่ไม่ถูกที่สุดนะ
ระวังนะครับ อ้าว
สองพันสามร้อย
อ้าว อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ห้าสิบ บาทครับ
โอเคครับโอเครถพร้อมครับขอเข้าจุดสตาร์ทครับ ไปเลย
Dry Handling Test กับยางชุดแรก สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท กำลังจะเริ่มขึ้น ไปแล้วครับตอนนี้รถก็ไปตั้งลำแล้วเดี๋ยวจะไปชาร์จ speed มาที่ เจ็ดสิบ แล้วยก
รถพร้อม
มาแล้ว
โอเคเจ็บพอดีเข้าเส้น
ลูปแรกตอนนี้ยกแล้วครับ แล้วก็เริ่มเข้าลูปขวา ยี่สิบห้า อาร์
สี่
เตะไปหนึ่งแล้วนะ
โอเค เพิ่มครับ
เริ่มครับเริ่มเพิ่มครับ
แค่โค้งแรกเตะไปหนึ่งแล้ว
ห้าสิบ
ยังไปได้ยังไปได้
ซึ่งไม่ควรจะเตะ
สี่หก
ยังไปได้
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดสี่สาม
แล้วเริ่มลื่นแล้ว
สี่แปดสี่เก้าสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด ห้าเอ็ดครับห้าเอ็ด
โอ้ย
ไม่ไหว
โอเคครับ
จะเหมาถึงไหนเนี่ย
เอาออฟคอนโทรลคือห้าสิบเอ็ดครับห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับในโค้ง ยี่สิบห้า อาร์ รถเริ่มเสียอาการไปอยากอยากฟัง feeling คนขับนิดนึงว่ามันมันท่าไหนมั่งมัน
ดึงกลับได้ไหมหรือจะตกเหวแล้วเนี่ย
ยังยังพอดึงได้ยังดึงกลับมาได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าดึงกลับมาได้นี่โอ้โหเลาะไพลอนไปอีกเยอะอ่ะมันจะออกจริงๆเนี่ยตั้งแต่สี่สิบแปดละนะครับสี่สิบแปดนี่ต้องพยายามแก้พวงมาลัยแล้ว
โอเค
นะครับก่อนหน้านั้นที่พวงมาลัยจะพยายามคงที่ตลอด
ครับผม
นะครับมีท้ายท้ายเริ่มมาบ้างเล็กน้อยนอกจากหน้าแล้วมีท้ายไหลนิดๆนะครับไม่เยอะ
อ่ะ โอเค ครับ
มาเลยไปตรงมา
ระวังหัวครับ
เออครับอย่าไปกลัวสิเขาโดนไม่ใช่เราโดน
อ้าวผม
ไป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 เดินไกลหน่อยแล้วกัน ถอดผ้าได้แล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม พวกคุณก็ใส่มาได้ทั้งแว่นนะ
คันที่สองที่เราจะเทสนะครับตอนนี้
เออ
ไปเลย
ก็เป็นยางที่อยู่ในเลนจ์กลางๆนะครับ
โอเค ครับ
สามพันห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าสมรรถนะจะดีกว่าตัวนี้ไหมเพราะราคาเขาแพงกว่านิดนึง
ครับผมใช่ ก็แพงขึ้นมาอีกหน่อย ทดสอบครับยางอะไรไม่ทราบครับครั้งที่สองครับความเร็วเข้าเจ็ดสิบ
ความเร็วครับ
หก เจ็ด
ยก
ยก โอเคครับไหลเข้าไปครับ โอเคเข้าที่เจ็ดสิบเหมือนเดิมครับ
เอ้ย
โอ้โหหนึ่งครับ
ยาก
โอเค
หกสิบสอง
ยากยาก
เข้าเหลี่ยม
หกสิบ
ยากยากยาก
แรกนะอาจจะกระชับไปนิดนึง
สี่แปด สี่สี่
เพิ่มความเร็ว
สี่ห้า สี่เก้าสี่เจ็ดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า
เริ่มเริ่มแล้ว
สี่เก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ไปได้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 
ห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองไปได้อยู่ห้าสาม
ไปได้ไปได้
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ห้าสามแล้วพยายามดึงรถกลับเข้ามาครับ
ไปได้อยู่สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าเฮ้ยดีนะห้าสิบเอ็ด สี่เก้าสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ไปได้ ไม่ไหวแล
ห้าเอ็ดห้าสอง้ห้าสอง
ว
ต้องบอกว่าอันนี้เราพยายามช่วยยางเต็มที่เหมือนกันพอโพะแรกที่ความเร็วห้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วนี่กินไปหลายนะปุ๊บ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 
เอาแต่
ดึงยกได้หนึ่งดึงกลับเข้ามาได้ครับแล้วเดินคันเร่งต่ออีกทีหนึ่งพยายามประคองในความเร็วตรงนี้แต่สรุปสุดท้ายก็จบ finish จริงๆที่
รอบแรก มีเตะมีเตะตัวขาเข้าก่อนก็ถือว่า
เดินหน้าหลัง
เลี้ยวยากเหมือนกันครับ จังหวะหลุดครั้งแรกนี่เท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่เยอะเลย ห้าสิบเอ็ดไม่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้าสิบเอ็ดเนาะหลุดครั้งแรกแต่ว่าพยายามยัง control กลับมาได้ครับ ถอนคันเร่งนิดเดียว หักกลับเนี่ยมันเข้าให้แล้วก็จากนั้นเร่งต่อเอาใหม่แล้วก็มาหลุดสุดท้ายจริงๆที่ไม่ไหวแล้วห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองนี่หลุดแล้ว
โอเคครับ แต่ตอนนี้คิดว่าทางนู้นน่าจะลำบากกว่านะ เอาแกะไพลอนออกจากใต้ท้องก่อนดีกว่า
เอาละเจอคันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เราคัดรถให้เลยครับคราวนี้ เป็นยางที่มีราคาแพงที่สุด
อ้าว ไปไหน
โอเค
เสร็จนะครับ
ไม่ครับนี่ผ้าคุณป่ะครับ
ครับ
ทำไมเหม็นนะครับ
ผมใส่ทั้งวันนะครับ
โอ้โห
ชุดที่เรา test กันอยู่เนี่ยก็คือ AD08 ใน Dry Brake เขาเขาก็ทำได้ดีเพราะว่าเนื้อยางเยอะเท่าที่คุยกับทางต้นมานะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้จังหวะแก้ก็ แต่จังหวะจังหวะเข้าเมื่อกี้ยาก
เออยาก
เรื่องโค้งจะเป็นยังไงบ้าง
ยากปิวกว่าปิวกว่าเห็น
มาเลยเลย
โอเคไหลไป
เหมือนเดิมความเร็วเจ็ดสิบ
โอเคครับเข้าที่เจ็ดครับ
ถึงตรงนี้ยกแล้วก็โยนเข้ามาครับลูปซ้าย
ดูดีอยู่
โอ้โหไปได้ดีสะกิดเล็กน้อยครับในมุมในมุมด้านใน
ดูดีดีอันนี้ดีดีขึ้นชัดเจน
โอเคครับห้าสิบครับเพิ่มความเร็วครับห้าเอ็ด
ไปอีกไปอีกค่อยๆไป
สี่แปดครับสี่เก้าครับห้าเอ็ดครับ สี่เจ็ดครับสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองครับ
เอาละ
ห้าสองครับยังอยู่ห้าสองห้าสิบ
ยังได้ ได้ได้ได้
ห้าเอ็ด ห้าเอ็ดครับห้าสิบ ห้าเอ็ดครับห้าสอง
ยังได้เมื่อกี้หลุดแล้วแก้ได้
โอเคครับสี่เก้าห้าสองห้าสามครับห้าสามโอ
ไม่ไหวแล้วได้ยังคุมได้ยังคุมได้โอเคแต่เมื่อกี้ห้าสามยังมากลับมาได้
โอเค
โอเคครับ
สรุปว่าความเร็วที่ ห้าสิบสาม เนี่ย เตะชัดเจนแล้วปุ๊ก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 ถูกต้องนะ
ก็ตอนเตะเตะห้าสามเนี่ยนะครับ ถอนนิดเดียวปุ๊บหักเนี่ยมันกลับมาเลยมันไม่พุ่งองศาพุ่งมันเฉียงน้อยมันยังอยู่ในลายนะครับเรียกว่าคุมง่าย โดยเฉพาะช่วง turn in ขาเข้าเนี่ยต้องบอกว่าง่ายกว่าชัดเจนนะครับง่ายกว่าคันคันก่อนหน้าเนี่ยชัดเจนคือโยนมาที่เจ็ดสิบเนี่ยถ้าคันก่อนหน้าเนี่ยมันจะปลิวนะครับ
อืม
มันจะปลิวหน่อยแล้วมีเตะ pylon ไปนิดๆเฉียดไปสองตัวแต่ตัวนี้นี่แบบยังคุมได้ห่างเยอะเลยเรียกว่าใช้ได้ทีเดียว
อืม โอเคเดี๋ยวจอดตรงท้ายนั่นเลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวจะพาไปคันต่อไปเองนั่งรอในรถอ้าวชุดต่อไป
รู้สึกไงครับเดินเดินไม่เห็นทางรู้สึกไงบ้าง
เมื่อกี้เขาได้ยางแพงสุดแล้วใช่ไหม
โอเคครับพร้อมครับไปแล้ว
เราก็ซัดยาง
อ่าไปครับ
ถูกสุดให้เขาเลยแล้วกันโอเค ทุกอย่างเหมือนกันพร้อมครับมาได้เลย
โอเคครับแบงค์สตาร์ท
เหมือนเดิมครับเข้าด้วยความเร็วเจ็ดสิบ
โอเคไปครับ
นะครับถึงจุดนี้ยกคันเร่งปล่อยไหล
โอเคครับ หกสิบครับ
เอ้
โอ้โห
ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลย
ไปต่อไปต่อครับไปต่อสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
ยังไม่ได้เริ่มเลยครับช่วงยก เจ็ดสิบแรกก็ไปแล้ว
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่แปดสี่เจ็ด สี่แปดห้าสิบห้าสิบห้าเอ็ดห้าสิบห้าสิบห้าสิบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับอาการเห็นเมื่อกี้ชัดเจนโยนแรกเนี่ยถ้าถ้าเป็นโค้งสะดุ้งหน่อยนะหมายถึงว่าโค้งเฮ้ย ไม่ได้แก้ละเฮ้ยคือ ไปละ
โอเคครับขอรับทราบอาการภายในรถหน่อยนะครับ
ครับเริ่มแรกนะครับพี่บีก็เข้า turn in เจ็ดสิบเท่ากัน เลี้ยวอยู่ดีๆหน้ามันเหมือนพอจะไปได้แต่อยู่ๆท้ายมันออกท้ายมันกวาดนะครับแล้วก็โอเค control กลับมาได้ท้ายกวาดเลยละนะครับ control กลับมาได้ปุ๊บเติมมาได้แค่ห้าสิบปุ๊บมันไม่ไหวละถอนคันเร่งเลี้ยวมันก็ไม่คืนละนะครับก็เรียกว่าพุ่งลงเหวอะอย่างที่พี่บีว่านะครับ
โอเค พอเร็วห้าสิบนะครับห้าสิบอันนี้คือหลุดแล้วต้อง remark ว่าไม่สามารถที่จะพารถกลับเข้าสู่ถนนได้ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ที่วิ่งจริง โอเคครับเป็นยาง ชุดสุดท้ายที่เราจะ test ในแบบเอ่อ dry ถ้าดูตามนี้เนี่ยยังออกแนวตามราคานิดหน่อยนะแต่อาการที่เกิดขึ้นดึงกลับมาได้ไหมหรือหลุดไปเลยไอ้นี่สำคัญกว่าซึ่ง
เออชีวิตจริงไม่มันเออ
สนามพร้อมไหมครับ
ซึ่งก็คงได้ยินจาก instructor เราบรรยายให้ฟังอยู่แล้วนะครับ โอเคคันสุดท้ายยางสุดท้ายมาเลย
ไปครับ
โอเคสตาร์ทครับ
เจ็ดสิบครับเหมือนเดิม
โอเคพอดี
loop แรกถ่ายน้ำหนักนิดนึงยกครับ
เงียบดีเว้ยเงียบดีเว้ยเงียบดีเว้ย
เฮ้ยง่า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 ย
อันนี้อันนี้ถือว่าง่ายละ
โอเค
สี่แปดครับสี่เก้าห้าสิบ โอ้ขึ้นห้าสิบแล้วเร็วสี่เก้ายังรักษาสี่เก้าห้าสิบห้าสิบ
เฮ้ย ยังไม่มีอะไรเลย
ห้าสิบสี่เก้าอยู่ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม
ยังไปได้
ห้าสามจุดเก้าห้าหนึ่ง
กลับมาได้กลับมาได้
โอเคกลับมาได้นะครับ
เขาจะลอกกันด้วยเนี่ย
ห้าสอง จุดเก้าห้าสาม
เฮ้ยมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ
ห้าสามจุดเก้า ห้าสองจุดหก
มันไปได้ยกแล้วปุ๊บมันกลับมาเลย
โอเคห้าสิบเอ็ด ห้าสอง
ไม่ไหวแล้วโอเคพอ พอ
อันนี้จากที่พี่บีดูตอนแรกนะครับการโยนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยง่าย
ให้ GoPro หลุดเหรอ
อ่ะเดี๋ยวขอฟังอาการในรถนิดนึงว่าเป็นแบบไหนยังไงมั่งแบงค์เอาซะหน่อยสิ
โอเคเริ่มจากจังหวะเข้าโค้งจังหวะแรกครับความเร็วเจ็ดสิบเลยต้องบอกว่าง่ายง่ายเลยแหละจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับจนรู้สึกว่า ช่วงห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบไม่มีอะไรเลยพอมาเริ่มรู้สึกดิ้นเหมือนห้าสอง ห้าสาม ห้าสามจุดเก้าด้วยเริ่มหลุดละนะครับทีนี้พอหลุดอย่างที่เห็นเลย มันเช็ดไปนิดเดียวนะจริงๆถ้าถ้าแต่บอกว่า track พี่บีวางกว้างให้ผมกว่านี้อีกนิดอ่ะ มันยังไปได้แล้วก็จังหวะเพิ่มความเร็วในโค้งนี่ก็ไปได้เรื่อยๆเวลาไหลออกไหลออกไม่เยอะหน้าหน้ามันจะไม่ทิ่มออกไปเยอะนะครับคุมง่ายไม่ตกเขาตายนะครับยกเว้นว่าคุณระห่ำเหยียบไป แปดสิบอย่างนี้ก็โอเคอะคุมไม่อยู่ละ
คือถ้าเราดู เอาพี่บีสรุปคอมเมนต์ตัวเองก่อนนะมันก็ชัดเจนว่ายางที่มีราคาถูกกว่า
ขอดูหน่อย
สมรรถนะก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเทียบเท่ายางที่มีเทคโนโลยีหรือต้นทุนที่สูงกว่าแล้วว่าง่ายๆนะครับประมาณนั้นแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรื่องการเข้าโค้งเนี่ย มันนอกจากไอ้สูตรยางอะไรที่เคยรู้กันมาเมื่อตอนเบรกแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องหรือมันอาจจะเกี่ยวโครงสร้างการโยกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โยกด้านข้างเลยใช่ไหม
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกับต้นอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ได้ดู test ตลอดป่ะ
ดูตลอดครับดูตลอด
ดูอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ดูครับ
ดีครับต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค สรุปว่าผลมันก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วว่าคุณภาพยางกับราคาต่างกันจริงเมื่อคราวก่อนที่คุยกันว่าโอเคในหนึ่งส่วนผสมยางเส้นหนึ่งมีสองร้อยกว่ายางรวมเป็น
อ่า สองร้อย ใช่ครับ
ยางหนึ่งเส้น เพราะนั้นวันนี้ที่เรา test การเข้าโค้งมันมีส่วนไหนสำคัญไหมที่ทำให้ส่งผลอย่างเงี้ย
ครับ คือวิธีการ test ของ station นี้ของเราครับ
ครับ
ผมมองว่าเป็นเป็นสองอย่างแล้วกันครับที่พี่แบงค์ชาร์จเข้ามาเจ็ดสิบ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยแล้วพี่แบงค์มี comment ว่าบังคับง่ายหรือยากเนี่ย
อ่าครับ
ตรงนั้นเป็นการทำงาน แก้มยางเป็นหลักครับชุดนี้บอกว่าต้องมีสู้แรงใช่ไหมครับแต่ว่าจะจะควบคุมได้
อ่า
แต่ต้องสู้แรงนิดนึงก็เป็นเพราะว่าแก้มยางเนี่ยเขาออกแบบให้แข็งนิดนึง
ครับ
เพื่อที่ว่ามันจะได้ตอบสนองเร็วกับพวงมาลัยของเราทำให้คนขับต้องสู้กับกับแรงที่มันฝืนไว้ครับแรงที่มันพยายามจะเกาะถนนไว้ทีนี้ตอนที่วนอยู่ในวงกลมในลูปเนี่ย
ครับ
ครับ
พี่แบงค์ค่อยๆเริ่มเพิ่มความเร็วขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เรื่อยๆมันก็จะเป็นการเพิ่มแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ของรถ
ครับ
ออกไปข้างนอกนอกโค้งครับตรงจุดนี้ยางเนี่ยตรงหน้ายางด้านนอกล้อหน้าซ้ายจะรับแรงมากที่สุดทีนี้ผมมียางยางชุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้คุมง่ายกว่า
โอเค โอเค
เพราะว่าแก้มยางเนี่ยไม่ได้ออกแบบให้ให้แข็งเท่าตัวนั้น
อ่าโอเคครับ
เพราะว่าตัวชุดนี้เขาจะเน้นการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่ามากกว่าตัวนั้น
อืมอันนี้หมายถึงเดี๋ยวนะถ้าคำว่าแก้มยางของต้นนอกจากตอนเข้าโค้งเนี่ยแสดงว่าถ้าเราไปเจอพวกข้อต่อถนน
นะครับ อ่า ครับ อ่า
ต้องเกี่ยว
ที่แบบปึ๊บปึ๊บก็คือแรงที่ยางมันยังอย่าง
แรงสะท้านอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆโชกอ่ะคล้ายๆโชก
นี้ใช่ไหม อ่าโอเคโอเคโอเคต่อ
อ่าใช่ซับซับแรงได้เออเวลาเข้าโค้งเนี่ยก็เกาะได้ดีเพราะว่า จะเห็นว่าลายดอกยางเนี่ยข้างนอกกับข้างในเขาออกแบบมาไม่เหมือนกัน
อ่าฮะโอเค
ก็คือมี outside inside เวลาใส่ยางต้องใส่ให้ถูกนะครับ
อ่า
อ๋อโอเค
อ๋อ
ด้านนอกนี่ก็จะออกแบบสำหรับรับแรงในการเข้าเข้าโค้งแบบนี้โดยเฉพาะเลย
อ้าวแล้วดีไซน์ด้านในอ่ะเขาทำอะไรครับ
อ่า ดีไซน์ด้านในเนี่ยจะเป็นเรื่องเรื่องของการรีดน้ำเป็นหลัก กับเรื่องเสียงแต่วันนี้เราไม่คุยกันเรื่องเสียงเนาะ
โอเคโอเค
โอเคเพราะบีไม่ได้ test เราเอาแบบอุบัติเหตุเราเอาอุบัติเหตุ
เรื่องรีดน้ำเป็นหลักใช่ อ่า
แต่จริงๆลายดอกเดี๋ยวเราลองดูอันอื่นบ้างไหม
เนาะ
นิดนึงนิดนึง
ได้
อันนี้ซ้ายขวาเหมือนกันเลยอะ
อันนี้เหมือนกัน
อ่า อันนี้ก็เป็นลายอันนี้เขาเรียก
ลายอมตะนะ
directional
อ่ะฮะ
ก็คือเป็นลูก
โอเค
มี
ศรแหละที่เราเรียกกันใช่ครับมี
rotation ทางเดียว
rotation เวลาใส่ต้องใส่ให้ถูกเหมือนกัน
ก็เรียกว่ามีอาการเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องสูตรเนื้อยางละ
ใช่ครับสูตรเนื้อยางใช่
ประมาณนั้นกับโครงสร้างไปติชมราคาประหยัดซึ่งเชื่อว่าคนใช้เยอะนิดนึงดิ
สีชม
เอาจริงๆนะไอ้ตอนขับมันสนุก แต่ไม่อยากไม่อยากคิดถึงชีวิตจริงไง
อ่า
มันก็ชัดเจนว่าเอ่อ การเกาะถนนหรือ grip มันเนี่ยมันมันน้อยค่อนข้างน้อย
อ่าครับ
โอเค
ทีนี้พอน้ำหนักถ่ายปุ๊บเนี่ย grip มันหายเลยอ่ะหลุด
หลังหวิว
คือกริปหายปุ๊บมัน
เลย คือที่ผ่านมายังมี
บายบาย
grip หลังให้เราเหลือใช้อยู่บ้างแล้วก็ไป
อ่าถูก
under หน้าแทนอันนี้
ใช่ครับ
grip หลังเขาหมดก่อน
ความสึกอัตราสึกมันจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
ครับ
จนเป็น slope เลยอ่ะ
การออกแบบลายดอกยางเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องเสียงเรื่องเรื่องการเกาะแล้วมันยังมีเรื่องของเอ่อการสึกด้วยนี่การลักษณะการขับแบบนี้ถือว่ามันเป็นการที่เราใส่แรงเข้าไปในยางเยอะมาก
ครับ
ครับถ้าเกิด ดอกยางด้านนอกค่อนข้างละเอียดเนี่ย มันทำให้ขอบดอกยางเนี่ยมันเปิดขึ้นมา มันจะเกิดเสียงรบกวนเยอะละ
โอเค
อ่าครับมันมันแทนที่มันจะเงียบเดิมเนี่ยมันหมุนไปเรียบๆทีนี้มันเหมือนมีครีบขึ้นมามันมาตีถนน
อ่าครับ มาตบตบตบ
อ่าตบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเรื่อยๆมันก็จะดัง
เหมือนยางออฟโรด โอเคก็คิดว่าทุกคนก็คงจะได้
นั่นแหละครับ
ความรู้แล้วก็ได้ได้เห็นภาพจริงจากการ test จริงๆ
ใช่ครับ
ไม่มี make
ไม่มีเมค
ของพวกเรา
ไม่มีเมค
นะครับก็ว่ากันไปตามจริงตามเนื้อผ้าที่เห็นทุกอย่างตามราคาสรุปแล้วเหมือนเดิมครับคุณภาพกับราคา
ครับ มันไปด้วยกันอยู่
มันยังไปด้วยกันอยู่ก็ให้ดูการทดสอบอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ไปเลือกสรรเอา
ใช่
นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเลือกของที่มีคุณภาพเพราะว่ามันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโอเคขอบคุณต้นมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรายังเหลืออีกหนึ่ง test ครับเหลืออีกหนึ่ง test ครับไฮไลท์อีกแล้วยังไงก็ติดตามกันแล้วกันว่าเราจะ test อะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพกับราคาของยาง
เจ็ดสิบ ยก อันนี้ท้ายมาเห็นเห็น